غلطیده غلطیده در خاک خون شهیدان گلگون شد افغانستان. الله اکبر، الله اکبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริงจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชม รายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างทุกท่านครับ สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับเราต่อกันเลยอาจารย์อามีนเกี่ยวกับการสนทนาการวิเคราะห์หะดีษเมาลาอันเป็นหะดีษนะครับที่กลุ่มคนนี้นะครับต้องการจะนำมาพิสูจน์ว่าท่านอาลีจะต้องได้เป็นคอลีฟะห์เพราะหะดีษนี้ท่านนบีได้ใช้คำว่าเมาลาแปลว่าผู้นำตามสิ่งที่เขาวิเคราะห์ตามความเชื่อของเขาเมาลาแปลว่าคอลีฟะห์
ครับ
เป็นการแต่งตั้งอาลีเป็นผู้นำ โดยปริยายตาม ความเชื่อ
ครับ
ของเขาตามการวิเคราะห์แต่ผิดพลาดเราพิสูจน์มาแล้วแต่อินชาอัลลอฮ์มีหลักฐานเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วเราก็บอกไปแล้วว่าถ้าหะดีษเมาลาเป็นหะดีษที่คลุมเครือเนี่ย
อืม
นะครับเราต้องเอาหะดีษ ต้นอื่นเนี่ยที่มันจะขยายกันได้เนี่ยมาขยายให้มันชัดเจน ถ้าหะดีษเมาลาเนี่ยนะ ไปขัดแย้งกับหะดีษอื่น นะครับคำว่าเมาลาไปขัดแย้งกับหะดีษอื่นเมาลาที่จะแปลว่าคอลีฟะห์เนี่ยไปขัดแย้งกับหะดีษอื่นที่บ่งบอกว่าไม่ใช่คอลีฟะห์แน่นอนเมาลาในหะดีษต้นนี้ ก็ต้องเอาหะดีษต้นนั้นมาขยาย
ครับ
เอาหะดีษต้นนู้นต้นนี้มีสักสิบต้นก็เอามาขยายทั้งสิบต้นเพราะหะดีษที่เชื่อถือได้จะไม่ขัดแย้งกันเองแต่จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน
ครับ
ท่านอาจารย์อามิน เชิญได้เลยครับตอนนี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจนชริฟเราก็เข้าประเด็นกันต่อครั้งที่แล้ว
ครับ ครั้งที่แล้วอาจารย์
คือครั้งที่แล้วเนี่ย พูดเกริ่นนะสำหรับคนพี่น้องที่ไม่ได้ติดตามคือต้องไปดูครั้งที่แล้วนะถ้าไม่ดูนะจะไม่เข้าใจ
ครับ คือขอขอขอร้องว่าให้ไปดูครั้ง
ขอร้อง
ที่แล้ว
คือ ผมกลัวจะอย่างนี้
แล้วก่อนหน้านั้น
พอมาดูครั้งนี้ก็จะหาว่าเราพูดไม่เคลียร์เพราะว่าไม่ได้ดูครั้งก่อนนะจะจับประเด็นไม่ได้
คือการ คือการอัดรายการนี้เราอัดทีละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงทีนี้เรื่องราวบางทีมันต่อเนื่องกันเนี่ยมาดูเฉพาะตอนนี้ไม่แน่ไม่ได้แน่นอนไม่เข้าใจแน่นอน
ทีละครึ่งชั่วโมงทีละครึ่ง มันต่อเนื่อง ไม่ได้คือเรื่องมันยาวอาจารย์ชริฟเรื่องมันยาว
ใช่เพราะฉะนั้นขอความกรุณาให้ดูครั้งต่อก่อนก่อนหน้านี้
อืม อาจจะสรุปจากครั้งที่แล้วนะอาจารย์ชริฟคือเราสรุปว่าคำแปลของคนกลุ่มนี้มันไม่ลงตัว
ครับ ครับ
เพราะว่านบีบอกว่ามันกุนตุเมาลาฮูฟาอาลีนเมาลาฮู
อืม
ใครก็ตามที่ฉันเป็นเมาลาของอาลีนี่ก็เป็นเมาลาของเขาด้วย
ครับ
แต่คำดุอาของท่านนบีมันบอกว่าคำแปลแบบนี้ไม่เข้าท่าเพราะนบีบอกว่า อัลลอฮุมะวาลิมันวาลาฮุวะอาดิมันอาดาฮู
อืม
โอ้อัลลอฮ์โปรดทรง รัก ต่อผู้ที่รักอาลีถ้าคุณแปลเมาลาเป็นผู้ปกครองทำไมคุณไม่แปลว่าอัลลอฮุมะวาลิมันวาลาตรงนี้หมายถึงว่าโอ้อัลลอฮ์โปรดทรงปกครองแก่ผู้ที่ปกครองต่ออาลี
ไม่ไม่ลงล็อกแน่นอน
ไม่รู้ว่าใครปกครองใครกันแน่ใช่ไหมแล้วก็
มันไม่ลงล็อกเลยเขาเลยไม่แปลไง
โปรดทรงเกลียดต่อผู้ที่เกลียดท่านอาลีมันชี้ชัดด้วยคำว่าเกลียดตรงนี้มันตรงข้ามกับคำว่ารัก
เกลียด อืม
เมาลามันก็ต้องแปลว่ารักพี่น้อง
ครับ
ใช่ไหม
และการแปลไม่มีจังหวะ
มันแปลไม่มีจังหวะ
จังหวะนี้ความหมายต้องเป็นอย่างนี้จังหวะที่สองความหมายต้องเป็นอีกอย่างหนึ่งเอาหลักฐานมาพิสูจน์
จังหวะนู้นก็ เอาหลักฐานพิสูจน์
ไม่ใช่เอาจังหวะมาพิสูจน์เสียเอง
ครับ
ต้องเอาหลักฐานอื่นนะมาพิสูจน์ว่าจังหวะนี้เนี่ยมันจะต้องแปลอย่างนี้จังหวะที่สองนะมันจะต้องแปลอย่างนี้เพราะมีหลักฐานพิสูจน์อย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ไม่ใช่เอาความเป็นจังหวะสองจังหวะสองท่อนไปพิสูจน์กันเองไม่ได้
ครับทีนี้ประเด็นต่อมาอาจารย์ชริฟคือครั้งที่แล้วนี่เราคุยว่าคำแปลแบบนี้มันไม่เข้ากับบริบทของประโยค
นะครับ เอาต่อเลยครับจากครั้งที่แล้ว อืม
ทีนี้เรามาพูดกันบริบทอื่นต่อว่าคำแปลนี้ไม่เข้ากับบริบททางประวัติศาสตร์
ครับ
ทางประวัติศาสตร์ยังไงอาจารย์ชริฟเดี๋ยว
ยังไงอาจารย์
เราต้องเกริ่นก่อนนะว่าเหตุการณ์ที่กอดิรคุมเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ท่านนบีได้ พูดต่อหน้าซอฮาบะห์
อือฮึ
จะมากจะน้อยเดี๋ยวเราคุยกันในรายละเอียดพูดต่อหน้าซอฮาบะห์ที่กอดิรคุมซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่
ครับ ครับ
เกิดขึ้นหลังจากที่ท่านนบีทำฮัจญะตุลวะดะฮัจญะตุลวะดะเนี่ยคือฮัจญ์ที่ครั้งสุดท้ายในชีวิตที่ท่านนบี ทำ
ครับอืม
ที่กะบะห์
ครับ
ต่อหน้าประชาชนเป็นแสนๆนะพี่น้อง ต่อหน้าประชาชนเป็นแสนๆ
อือฮึ ครับ
ซึ่งณที่นั้นน่ะเราพูดกันว่าถ้านบีจะประกาศการเป็นคอลิฟะห์แล้ว
อ่าฮะ ของท่านอาลี
ทำไมไม่ประกาศตรงนั้น
ที่ที่
อยู่กันตรงนั้นกันหมดแล้วแต่ทำไมไปประกาศเอาหลังจากที่อ่าเสร็จทำฮัจญ์เสร็จแล้วแยกย้ายกันต่างคนต่างกลับต่างคนต่างกลับ
มักกะฮ์เลย ไปประกาศกลางทาง
ไปประกาศกลางทาง
อ่า
ไปประกาศข้างทะเลทราย
อืม
ซึ่งคนที่อยู่ที่นั่นก็มีคนแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นคือกลุ่มคนที่จะกลับไปทางตอนเหนือของอาระเบีย
ครับ
ก็คือนครมะดีนะห์คือคือพูดให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนนะอาจารย์ชริฟ
อืม ครับ
สมมุติว่าเอ่อยังไงดีเทียบอ่ามักกะห์คือกรุงเทพ
ครับ
มะดีนะห์เนี่ย คือเชียงราย
อืม
เหนือสุดเลย
อืม
ส่วนเยเมนตออีฟเนี่ยคือยะลา
อ่าครับ
ทีนี้นบีซึ่งอยู่ที่เชียงรายก็จะต้องลงมาทำฮัจญ์ที่กรุงเทพ
อ่าฮะ
พวกที่อยู่ยะลาอยู่นครอยู่ปัตตานีก็จะต้องมามักกะห์
ก็ต้องมามักกะกรุงเทพอืม
ที่กรุงเทพ พอทำฮัจญ์เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ชริฟ
อืม
นบีจะกลับนบีจะไปทางไหนก็ต้องเดินขึ้นไปอยุธยาขึ้นไปจนถึงเชียงรายนี่แหละ
อืม
ทีนี้กอดิรคุมเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก อยุธยาแล้วก็เดี๋ยวใกล้เกินอาจจะอยู่ประมาณสักเชียงใหม่
อืม
ก่อนจะถึงเชียงรายอยู่สักเชียงใหม่ผมถามอาจารย์ชริฟ
ครับ
คนที่บ้านอยู่กรุงเทพคนที่บ้านอยู่ยะลาคนที่บ้านอยู่ปัตตานี
เขาก็ไม่ไปนู่นอ่ะ
จะขึ้นไปทำอะไร
เขาไม่ได้ตักก็ก็อยู่ที่ที่ของเขา
ทะเล เขาก็ต้องกลับของเขาสิ
หรือก็กลับไปบ้านของตัวเองที่ยะลา
เพราะทะเลทรายร้อนๆใครจะเดินขึ้นไปโดยไม่มีเหตุผลล่ะใช่เพราะฉะนั้นน่ะแนวโน้มของคนที่จะไปอยู่ณกอดิรคุมคือใครอาจารย์ชริฟ
แล้วเดินไม่มีเหตุผลจะเดินไปทำไม ก็คนที่อยู่
ก็คือคนมะดีนะห์
อืมคนที่อยู่เชียงราย
นี่ก็คนที่อยู่เซียเขาเรียกพวกพวกชามอ่ะ
คนที่อยู่เชียงใหม่จะยกตัวอย่างเชียงใหม่ใช่ไหม
อ่าอ่าคนที่อยู่เชียงใหม่
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะณเหตุการณ์ที่กอดิรคุมไม่ใช่เหตุการณ์ที่ประชาชาติมุสลิมส่วนมากอยู่ที่นั่น
ใช่
แล้วท่านนบีจะไปประกาศการเป็นคอลิฟะห์ของท่านอาลีแค่ไอ้คนสองสามกลุ่มฟังเท่านั้นเหรอให้คนเชียงใหม่ให้คน เชียงรายฟังเท่านั้นเหรอทั้งที่ท่านอาลีเป็นคอลิฟะห์ของประชาชาติอิสลามทั้งหมด
อืม อืม
นี่นี่คือความไม่เข้าท่าของบริบท
อืมนี่ข้อที่หนึ่งนะ
นี่ข้อข้อที่หนึ่งทีนี้อาจารย์ชริฟอย่างที่เราบอกว่า
อ่า
เหตุการณ์กอดิรคุมมันเกิดขึ้นหลังจากการทำฮัจญ์เสร็จคำถามที่คุณต้องตอบเรามาก็คือว่า
อืม
ทำไมนบีไม่สั่งเสียเรื่องนี้เนี่ย
ที่นั่นเลย
ที่นั่นเลย
ที่มักกะเลย
ที่มักกะฮ์เลยเพราะ
คนอยู่พร้อมหมดแล้ว
เพราะอะไรอาจารย์ชริฟเพราะในการทำฮัจญ์ครั้งนั้นนบีได้คุตบะห์อำลา
อืม
นบีได้คุตบะห์อำลาสั่งเสีย
สั่งเสียสิ่งที่สำคัญ
สิ่งที่สำคัญซึ่งอาจารย์ชริฟ
ทำไม
อาจจะต้องลงลึกกันหน่อยวันนี้ผมอาจจะโยนให้อาจารย์ชริฟรับภาระหน่อยถ้าเราจะพูดถึงเนื้อหาคำสั่ง
อ่าฮะ ครับ
ของของคำพูดไอ้คำคุตบะห์ของท่านนบี ที่นครมักกะห์น่ะนบีสั่งเป็นข้อๆเลยนะ
อืม
เราจะพบว่ามันไม่มีเหตุผลเลยท่านในหัวของท่านนบีเนี่ยรู้ว่าอาลีจะต้องเป็นคอลิฟะห์และนบีจะไม่สั่ง
อืม
ท่านจะไม่ไม่มีเหตุผลเลย
ไม่สั่งเสียที่นั่นไปเลยทั้งทั้งที่รู้แล้ว
เพราะ เพราะอะไรอาจารย์ชริฟ
ทำไมครับ
ผมจะยกจากตำราเขาเองนะตำราเล่มนี้นี่คือผมไม่มีฉบับภาษาอาหรับแต่ผมมีฉบับภาษาอังกฤษ
อือฮึ อือฮึ
มันชื่อตำราว่า The Message
The Message
ก็คือริซาละห์
เป็นตำราของคนกลุ่มนี้
คำสอนเป็นตำราของอุลามะของอุลามะยุคปัจจุบันที่อิหร่านด้วย
อืมอืม
คนเขียนเนี่ยชื่อว่าอายาตุลลอฮ์ยะฟัรซุบฮานี
โอ้
คือรู้จักกันดีผมผมคิดว่าพวกคุณรู้จักกันดีผมคงไม่ต้องมานั่ง
<laughs> อ่าครับ
ไล่อะไรกันเพราะคือ มันมันน่าเสียดายอย่างหนึ่งอาจารย์ชริฟคือมันมีแปลไทยแล้วแต่ผมยังหาซื้อไม่ได้เพราะไม่รู้จะไปหาแต่เคยเคยเห็น
ทำไม อืม โอเค
เคยเห็นในเว็บไซต์มีมีแปลไทยทีนี้
ทีนี้อาจารย์จะให้ผมทำอะไร
พี่น้องจะให้เราอ่านคำแปลเลยได้มันไม่ต้องมาอ่านภาษาอังกฤษกันให้ซ้อนอาจารย์ชริฟคิดยังไง
อืมเดี๋ยวนะผมผมดูภาษาอังกฤษสักหน่อยหนึ่งก็ได้เอา
หรืออาจารย์อาจารย์ชริฟจะ อ่านเนี่ยแต่มันยาวนะ
ความหมายอ่ะเดี๋ยวอาจารย์แปลนะท่อนที่ผมอ่านภาษาอังกฤษนะ
อาจารย์อาจารย์ชริฟอ่าน วรรคย่อหน้านี้ไปก่อนให้หมดย่อหน้านี่เดี๋ยวผมแปลแล้วผมจะอธิบาย
โอเคเขาบอกว่า oh people
ภาษาฉบับภาษาอังกฤษนะพี่น้อง
oh people นี่คือคำกล่าวท่านนบีไหม
อ่าครับ
oh people
นี่คือคำคุตบะห์
โอเค hear my words
อืม
for it is possible that I may not meet you at this spot
อืม
in future.
ครับ
Oh people,
อืม
your blood and property, honor and reputation
อืม
are respectable for one another,
อืม
like this day and this month,
อืม
till the day on which you meet Allah.
อืม
And every transgression in this behalf is unlawful. จบ
อ่าจบจบท่อนแรกเดี๋ยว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 ผมผมจะแปลก่อนนะครับ
ท่อนแรก อาจารย์ ครับ
เอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ชริฟนิดหนึ่งมันมีต่อในในอีกสามสามบรรทัดอ่าครับ
อ๋อมีอีกหน่อยนึงนะอ้าว Oh people, Satan has lost hope of his being worshipped
ครับ
in your land.
อืม
However, if you follow him in small matters,
อืม
he will be happy and pleased. So do not follow Satan. O people, your women have rights over you And you to have and you too have rights over them.
ครับ
โอเคอาจารย์
คือที่เราต้องใช้ฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ต้นฉบับเดิมเป็นภาษาเปอร์เซีย
เปอร์เซียแปลมาเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษผมก็พึ่งภาษาอังกฤษนี่แหละครับทีนี้
เอาอาจารย์แปลเดี๋ยวท่านพี่น้องฟังงงแล้วผมอ่านภาษาอังกฤษ
อ่า ทีนี้พี่น้องดูคำคุตบะห์จากตำราเขาเองนะผมยังไม่ได้ยกตำราเราเลย
นะครับ ท่านนบีกล่าวนะ
ท่านนบีกล่าวตามที่ตำราเขาเขียน
อืม
คือบอกเลขหน้าก่อนนะหนังสือเล่มนี้คำที่อ่านไปทั้งหมดเนี่ยมาจากหนังสือ The Message
ครับ
คือเป็นหนังสือประวัตินบีเขียนโดยอายาตุลลอฮ์ญะฟัรซุบฮานี
อืมอืมอืม ครับ
บทที่ ห้าสิบเก้า
อือฮึ
ตั้งแต่หน้าที่หกร้อยสามสิบห้าถึงหกร้อยสามสิบเจ็ด
โอเค
ผมจะอ่านคำแปลนะ
ครับ
คำแปลเนี่ยท่านนบีได้พูดว่าโอ้ปวงชนทั้งหลายพูดกับมุสลิม
อือฮึ
จงสดับฟังคำพูดของฉัน คำพูดของฉันเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าฉันอาจจะไม่มีโอกาสมาพบพวกท่านณที่นี้อีกณที่นี้อีกใช่ไหม
อืม ครับ
และประชาชนทั้งหลาย
อือฮึ
ต่อไปนี้เนี่ยเลือดเนื้อทรัพย์สินเกียรติยศชื่อเสียงการละเมิดทั้งปวงที่พวกอาหรับชอบละเมิดมาเนี่ย เป็นที่ต้องห้ามเป็นที่ต้องห้ามเชกเช่นเดียวกับวันนี้วันที่ท่านนบีทำฮัจญ์ที่อารอฟะห์เนี่ย
อือฮึ อืม ครับ
มันจะถูกห้ามที่จะเข็นฆ่ากันในวันนี้
อืม
ซึ่งพวกท่านเนี่ยจะพบพระผู้อภิบาลของพวกท่าน และการละเมิดเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ต้องห้าม
ครับ
ประโยคต่อมาท่านนบีบอกว่า โอ้ปวงชนทั้งหลายณวันนี้เนี่ยชัยฏอน ซาตานเนี่ยนะ
หมดหวังแล้ว
หมดหวังของมันแล้วใช่ไหมในการที่จะทำให้พวกท่านเนี่ยได้เคารพสักการะมัน
อืม อืม
อย่างไรก็ตามหากท่าน เขาเรียกว่าดำเนินตามมันเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันก็จะมีความสุข
อืม
โอ้พวกท่านทั้งหลาย
ครับ
สตรีในหมู่พวกท่านมีสิทธิ์เหนือกว่าพวกท่าน
อืม
และพวกท่านก็มีสิทธิ์เหนือกว่าพวกเขา
อืม
อันนี้คือคำแปล สิ่งที่เราต้องคุยกันนะตรงนี้นะพี่น้องคำแปลตรงนี้จะชี้ชัดว่า
อือฮึ
กอดิรคุมไม่ใช่คอลิฟะห์ยังไงเรามาดูกัน
ยังไงมีมีอะไรเป็นหลักฐานข้อ
เรามาดูกันทีละประโยคนะ
อ่าพอยต์ประเด็นที่สองแล้วตะกี้เราสรุป
ประเด็นประเด็นแรกนะท่านนบีบอกว่า จงฟังคำพูดของฉันเพราะเป็นไปได้ว่าฉันจะไม่มีโอกาสมาเจอท่านนะตรงนี้นะแสดงว่านบีรู้แล้ววันนี้ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำคัญครั้งสุดท้ายในชีวิต
คือ ถัดจากนี้ไปไม่รู้จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถัดจากนี้ไม่รู้จะตายหรือเปล่าถ้าพูดหยาบๆและไม่พอนบีจะไม่สั่งเสียเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตมโหฬารนะนบี
เออ เป็นไปได้ยังไงจะตายแล้วจะไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ท่านนบีพูดเอง
จะไป ใช่ไหม ท่านนบีพูดเอง
ตามตามรายงานของ
คือคือในอากีดะห์ของเขานะพี่น้องเรื่องที่ยิ่งใหญ่เรื่องที่สำคัญเรื่องที่ใครปฏิเสธแล้วเป็นกาเฟรตกมุรตัดลงนรกเนี่ย
คือเรื่องการเป็นคอลิฟะห์
คือเรื่องการเป็นคอลิฟะห์ท่านอาลี
อืม
แล้วนบีบอกว่าเนี่ยไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ไม่รู้จะมาเจอพวกท่านอีกไหมแล้วไม่พอนบีจะไม่สั่งเลยเหรอ
ไม่มีเลยตะกี้
คุณจะบอกว่านบีตะกียะห์กิตมาน
ปิดบังซ่อนเร้น
ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางในศาสนาไอ้นี่เราเราไม่ได้เลยไม่ได้
ความรู้ ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้เด็ดขาดความเชื่อนี้ตกมุรตัดนะถ้าพี่น้องเชื่ออย่างนี้โดยโดยจงใจเนี่ย
อืม ครับ
นี่แหละ
แล้วไม่มีเลยอ่ะที่นบีแต่งตั้งท่านอาลีเป็นคอลิฟะห์
แล้ว และไม่มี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 ในคำคุตบะห์นี่เลย
อืม
ประการต่อมาอาจารย์ชริฟ
ครับ
นบีบอกว่า ผู้หญิงเนี่ย มันนบีบอกว่าเนี่ยคือพวกอาหรับเนี่ยจะกดขี่ผู้หญิงไง
ครับ
นบีบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยสตรีจะมีสิทธิ์เหนือพวกท่าน
อือฮึ
ด้วยและพวกท่านก็มีสิทธิ์เหนือพวกนางต่างคนต่างมีสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
สตรีด้วย
นี่คือคำสั่งเสียของท่านนบีผมถามมาสิอาจารย์ชริฟ
อืม
ขนาดว่าการดูแลผู้หญิงนี่นบียังสั่งเสียแล้วไม่พอเรื่องการปกครองหลังจากนี้ซึ่งจะทำให้อุมมะห์หลงทางในความเข้าใจของนบีจะไม่พูดเลยเหรอ
เรื่องที่ว่าถ้าถ้าไม่สั่งเสียแล้วหลง
เรื่องเรื่องที่ไม่พูดต่อหน้าประชาชนสามสี่แสนสองสามแสนเนี่ย
นี่หลักฐานอีกต้นหนึ่งที่จะมาชี้ชัดหะดีษเมาลา
ต่อหน้าต่อหน้าประชาชนเป็นแสนแสนที่กอดิเอ่อที่มักกะห์ที่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ณที่กะบะห์สถิตอยู่เนี่ย
อืม
นบีสั่งเสียเรื่องผู้หญิงได้แล้วทำไมสั่งเสียเรื่องผู้ปกครองไม่ได้อาจารย์ชริฟ
ก็เพราะหะดีษต้นนั้นเนี่ยนะ
อันนี้ตอนนั้นแสดงมันไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่แล้ว
มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายมันต้องเป็นเรื่องที่ ใครบางคนมีปัญหากับใครเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเราคุยความเป็นมาของหะดีษเมาลาเดี๋ยวเราจะเฉลยกัน
โอเค
ว่าข้อสงสัยเรานี่มันคืออะไรแต่นี่เราพูดกันทีนี้
โอเค
วรรคต่อมาอาจารย์ชริฟ
ครับ
ท่านนบีบอกว่าวันนี้ซาตานได้สูญเสียความหวังของมันแล้ว
อืม
ประโยคนี้ชัดเจน
ยังไง
นบีพูดณตอนนี้ว่าซาตานเนี่ยสูญเสียความหวังที่จะทำให้พวกท่านเนี่ยออกจากศาสนาของเราแล้ว
อืม
แต่ประทานโทษถ้าเอาตามความเข้าใจในนิยายความเชื่อทางประวัติศาสตร์ของเรา หลังจากเหตุการณ์นี้คือหลังหลังจากเหตุการณ์ที่คุตบะห์ครั้งนี้
อืม
นบีประกาศที่กอดิรคมบรรดาซอฮาบะห์ได้ปฏิเสธคำสั่งของท่านนบีเพราะเกลียดท่านนบีซอฮาบะห์ตกเป็นมุตตัดเป็นกาเฟรหมดแล้วตกลงชัยฏอนมัน
ใจตอนดีใจเลยตรงกันข้ามกับที่นบีพูดเลย
มันชัยฏอนมันสิ้นหวังเลย
เดี๋ยวอาจารย์หะดีษที่ผมอ่านภาษาอังกฤษเป็นที่ไหนนะ
อยู่ในอยู่ในหนังสือ The Message ของเชคยะฟัรซุมคานี
น บีนบีกล่าวที่ไหน
นบีคือในตำราของเขาอันนี้ในตำราอยู่ในหนังคือเขาอ้างจากหนังสือบิฮารุนอันวาร์อีกทีเป็นหนังสือหะดีษของเขา
อ่า อ่าอ่าเข้าใจ อ่าทีนี้นบีนบีกล่าวที่ไหนที่ณที่ไหน
เข้าใจไหม อ๋อ นะก็คือที่ผมพูดไงว่า
กอดิรกุม
ไม่อะไรนะที่ที่อ่านไปเมื่อกี้ไม่ใช่
ใช่ มักกะ
นบีกล่าวที่มักกะฮ์
อ่าโอเค
ณณที่การทำฮัจญ์ครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ต่อหน้าประชาชนสองแสนเนี่ยเป็นอย่างน้อยเนี่ย
อืมไม่ นั่นแหละกล่าวมักกะคนแล้วก็ไม่ได้กล่าวเรื่องผู้นำ
กล่าวมักกะฮ์ ณที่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 ดีสุดในโลกอะ
ที่จะจะแต่งตั้งใคร
กับที่ที่
ให้คนได้รับรู้
ดินแดนที่ดีที่สุดในโลกเราก็รู้กันทีนี้
ใช่มักกะ อืม
ชัยฏอนได้สิ้นหวังของมันแล้วผมถามมาสิว่าประโยคนี้มันเข้าไหมกับความเชื่อทางประวัติศาสตร์ของคุณเพราะอะไรอาจารย์ชริฟมันมีหะดีษในตำราเขาในอุซูลกาฟี
ครับ
กานันนัสบะดันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะฮลุรริดดะ อิลลาซะลาซา
แปลว่า
คือประชาชนตกมุรตัดเป็นกาเฟรหมด ยกเว้นคนที่สนับสนุนท่านอาลีกัน สามสี่ คน
อืมชัยฏอนดีใจเลย
มิกดาดอัสวัด แล้วก็อบูซัลคีฟารี
เดี๋ยว ฟารีอ่า
แต่ว่าอบูบักรอุมัรอุสมานอาอิชะห์ฮับซอฮ์อบูอุบัยดะห์อิบนุญะเราะห์คือซอฮาบะห์เป็นแสนแสนตกมุรตัดเป็นคนที่ทรยศต่อแนวทางของท่านนบีเป็นคนที่ทำลายศาสนา และชัยฏอนมันเสียใจอะไรของมันน่ะพี่น้อง
เสียความหวังอะไรนี่ได้ได้สมหวังเลย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ
เนี่ยชัยชัยชัยฏอนเสียเสียเสียความหวังอะไรของมัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำคำคำอ้างตรงนั้นคำอ้างที่ฟังฟังไม่ขึ้น
เพราะฉะนั้น ท่านนบีบอกว่าฉันไม่รู้จะฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือเปล่า
คือเดี๋ยวนะอาจารย์ชริฟต้องต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ในความเข้าใจของเขาเนี่ย
อืม
คนหนึ่งคนใดปฏิเสธการเป็นอิหม่ามของท่านอาลีเนี่ยกาเฟร
ตกมุรตัดไปเลยตามความเชื่อของเขา
ตกมุรตัด เพราะว่า มันเป็นข้อหนึ่งของการศรัทธาของเขายกตัวอย่างอย่างชริฟเราเนี่ยศรัทธาต่อบรรดานบีมาท่าน
อืม
ถ้าคุณไม่เชื่อว่านบียูนุสเป็นนบีของเราทั้งที่กุรอานชัดเจน ทั้งที่หลักฐานสัจธรรมมาแล้ว
คือนบีอ่า
เอานบียูนุสนะ
อ่าฮะ
คุณก็ต้องมุรตัดคุณปฏิเสธกุรอานชัดเจน
ใช่ คือเราศรัทธายี่สิบห้าท่านนี่คือที่มีชื่อบอกแต่เราศรัทธาที่อัลลอฮ์ส่งมาทั้งหมด
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าท่านใช่ ทีนี้ผมถามหน่อยสิอาจารย์ชริฟ การปฏิเสธท่านอาลีในทัศนะคุณในกาเฟรแน่นอนไม่ว่าคุณจะทำเป็นไม่ยอมรับแต่หลักฐาน
อืม อืม
ในตำราของคุณ
เพราะเหมือนกับปฏิเสธรอซูล
ปฏิเสธรอซูล
อืม
ผมถามเลยวันนี้ชัยฏอนได้สูญเสียความหวังของมันและที่จะล่อลวงให้มนุษย์เนี่ยทำชีริกต่ออัลเลาะห์
อืมอืม
แต่ประทานโทษในวันนี้เนี่ย บรรดาซอฮาบะห์มึงกาเฟรหมดแล้วนี่ <laughs> แล้วมันมันจะไม่ยิ่งดีใจกว่าเหรอ
<laughs> อืมนั่นน่ะสิ
ไอ้นี่เนี่ยเนี่ยคือ point ที่ที่เป็นปัญหา
แล้วพอยที่ที่ผมบอกนบีบอกว่าฉันไม่รู้ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปหรือเปล่า
อืม ใช่ ใช่นั่นนะสิแล้วทำไมไม่พูดล่ะ
ใช่ถ้าถ้าเรื่อง
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเขาเออนั่นนะสิถ้าเป็นเรื่องที่ต้องพูดทีนี้
ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องพูดจริงๆมันไม่มี อืม
นบีเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเรื่องศาสนานบีต้องประกาศทุกอย่างแต่ปัญหาแสดงว่านบีไม่มีอะไรอยู่ไม่หมายถึงไม่มีเรื่องผู้ปกครองอยู่ในอยู่ใน
ใช่ อืม อยู่อ่าอยู่ในจิตใจอยู่ใน
จิตใจอยู่ในหัวของท่านนบีณตอนนั้นใช่ทีนี้ประการต่อมาอาจารย์ชริฟไอ้นี่ชัดเข้าไปใหญ่
อ่าที่ท่านจะต้องพูดออกมา นี่คือสองผ่านไปแล้วเอาประเด็นที่สาม
ผมให้ คือไอ้นี่แค่วรรคแรกของคุตบะห์นะมีวรรคต่อมาของคุตบะห์ต่อยังยังไม่จบนะคุตบะห์เนี่ยอาจารย์ชริฟอ่านต่ออาจารย์ชริฟสำเนียงดีกว่าภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอ่าตรงนี้เนี่ย
อืม อ้าวยังไง อ้าวอ้าว ภาษาไหนตรงเนี้ย โอเคอ้าวต่อนะ
อ่าต่อต่อ
After me
อืม
there will be no prophet
อืม
and after you Muslim นะครับ there will be no ummah
อืม ครับอ่าจบ
จบ
เดี๋ยวผมแปลก่อนนะคือท่านนบีบอกว่า
อ่า ยังไง
นบีสั่งเสียต่อนะหลังจากฉันจะไม่มีรอซูลแล้ว
อืม
และหลังจากฉันจะไม่มีอุมมะห์ของพระองค์อัลลอฮ์อีกแล้ว
อืม
มันมีอะไรแปลกประหลาดอยู่ไหมอาจารย์ชริฟ
อืม
นบีพูดว่าหลังจากฉันอยู่หยกหยกว่าจะไม่มีนบีจะไม่มีนบี แล้วทำไมนบีไม่พูดว่าก็หลังจากนบีจะมีผู้ปกครองต่อเออนั่นน่ะสิ
อ๋อก็พูดเรื่องอย่างนี้ได้แล้วก็อีกหน่อยเดียวเอง
ก็อัลลอฮ์นั่นคืออะไรอาจารย์ชริฟ
อ่า
เขาเคยยกหะดีษหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราค่อยชี้แจงกันทีหลังหะดีษที่หนึ่งหะดีษหนึ่งซึ่งท่านนบีเคยเคยชมท่านอาลีว่า
ยังไงยังไงยังไง เออมัน
อันตากูมินนีบิมันซลาติน ฮารูนมินมูซา
อืม
คือนบีบอกว่า ฐานะของเจ้าเนี่ยอาลีระหว่างเจ้ากับฉันเนี่ยเหมือนกับฐานะที่ฮารูนมีกับมูซา
อืมครับ
เว้นแต่ว่าลานบีนบินบะดี
ครับผม
เว้นแต่ว่าจะไม่มีนบีหลังจากฉันเห็นไหมสังเกตคำสั่งนบีไหม
อืม
จะคือถ้าเป็นเรื่องอะไรเนี่ยนบีจะพูดเรื่องถ้าถ้ามีเรื่องบะดีเนี่ยเรื่องเรื่อง
หลังจากฉันหลังจากฉัน
หลังจากฉันหลังจากฉันเนี่ยใช่ไหม
อ่าฮะ
คือชีอะห์เนี่ยก็เอา
อ่า
หะดีษบนนี้เนี่ยนะไปไปเป็นหลักฐานในหะดีษที่ผมพูดเนี่ย
อ่าฮะ อืม
ว่า เขาเรียกว่าท่านนบีต้องเป็นผู้ปกครองหลังจากท่านนบี
อืม
เพราะอะไรเพราะนบีใช้คำว่าเว้นแต่จะไม่มีนบีหลังจากฉัน
อืม
เขาไปใช้ว่าเป็นเป็น point สำคัญเนี่ยนะหลังจากนบีก็ต้องหมายถึงผู้ปกครองอยู่แล้ว
อืม
แต่นี่เนี่ย
ครับ
นี่เนี่ยนบีพูดอย่างชัดเจน
อืม
หลังจากนบีจะไม่หลังจากตัวฉันหลังจากมูฮัมหมัดจะไม่มีนบีอีกแล้ว
จะไม่มี อืม
แล้วทำไมไม่บอกต่อแต่จะมีผู้นำ
อ่า
คือผมถามนะผมถามคุณคุณเชื่ออยู่แล้วว่าประโยคนี้นบีรู้แหละตอนพูดนี้ว่าหลังจากฉันเนี่ยจะมีผู้นำต่อ
ทำไมไม่พูด
แล้วทำไมไม่พูดคุณตอบได้ไหมทำไมไม่พูด
อีกหน่อยเดียวก็พูดได้นิดเดียวเอง
คุณตอบได้ไหมว่าทำไมไม่พูดคุณคุณจะบอกว่านบีปกปิดศาสนาเหรอ
อืม
แล้วเขาก็พยายามจะหาโอ้นบี เดี๋ยวถ้าประกาศแล้วคนจะไม่ไม่รับศาสนานบีเนี่ยทึกทักไม่หมดนะหาหาทางเลี่ยงไงหาทางออกหาทางออกซึ่งนั่นไม่ใช่แนวทางท่านนบี
อืม หาทางออกหาทางออก อืม
ถามนะสิอาจารย์ชาริฟนบีมาประกาศศาสนาณมักกะฮ์
โดนกดขี่ข่มเหง
นบี นบีคิดไหมจะประกาศยังไงดีเดี๋ยวพอประกาศแล้วมันจะต่อต้านไม่ต้องประกาศดีกว่า
อ่า
คือเขาไปอ้างยังไงอาจารย์ชาริฟเขาบอกเขาอ้างผู้รู้ของเขา
ว่า
ว่าที่ท่านนบีไม่ประกาศตั้งแต่แรกว่าอาลีจะต้องเป็นคอลิฟะห์นบีกลัวอัสตัฆฟิรุลลอฮ์
อืม อืม
นบีกลัว กลัวว่าอะไรกลัวประชาชนจะไม่รับจะปฏิเสธศาสนานี้
อืม
ผมถามเลยสิว่า คนที่เป็นนบีเนี่ยจะมาคิดเรื่องของแทนอัลลอฮ์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวมันอัลลอฮ์สั่งมาแล้วแต่ว่ายังยังถามเลยสิว่านบีนูฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ใช้ให้ต่อเรือเนี่ย
อืม ครับ
นบีนูฮ์จะมานั่งคิดจะต่อทำไมเนี่ยใครมันจะมาขึ้นเนี่ยเออใช่ไหมเหมือนกันท่านนบีมุฮัมมัดได้รับคำสั่ง
อ่า อือฮึ
จากอัลลอฮ์ให้มาประกาศศาสนา
ครับ
ถ้าปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดมีความกลัวแต่เมื่อไรอัลลอฮ์จะลงกุรอานมา
อืมเตือนเลย
เขาเรียกว่าเตือนทันทีเลยว่าถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วโอ้ผู้คุมไกลเลยจงลุกขึ้นมาประกาศศาสนาเสียทีแต่โดยลักษณะโอ้ท่านนบีแล้วท่านเนี่ย
อืม
ท่านอาจจะมีอาการหวั่นบ้างแต่ท่านจะไม่เอาความกลัวมาเป็นอุปสรรคในการทำงาน
ครับ ครับ
และทำไมท่านนบีไม่พูดนะ ว่าหลังจากฉันไม่มีนบีนะแต่ มีผู้นำทำไมไม่พูด
อืม
อธิบายมาสิ
ใช่
ซึ่งจนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คำตอบ
คือกลุ่มคนเหล่านี้เขาเรียกแต่งคำอธิบายขึ้นมาเองโดยไม่มีหลักฐานหรอกแต่งแต่งขึ้นมาให้รองรับกับความเชื่อตัวเอง
อืม ครับ อืม
อ่ะเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ไอ้คำว่าเพราะเนี่ยมีหลักฐานระบุไว้ที่อื่นไหมว่าเพราะอย่างนั้นเปล่า
อืมเปล่า
คิดมาเองว่ามันน่าจะเพราะอย่างนี้คิดมาเองว่ามันน่าจะเพราะอย่างนั้น
ครับ
เพื่อมาให้สอดสอดรองรับกับความเชื่อตัวเองตัวเองตัวเองจะได้มีทางออกกับ
ทีนี้อาจารย์ชริฟ
ความเชื่อตัวเอง
ประเด็นต่อมานี่ชัดเข้าไปอีก
ยังไง
อ่ะอ่านต่อแล้วกัน
อ่าผมอ่านมาจากหนังสือเล่มเดียวกันนะ
ครับ อ่า
Oh people
อืม
you should know that I am announcing it today that I have banned on the ceremonies and beliefs of the age of ignorance and am informing you of their falsity. At this juncture, the Prophet discontinued the sermon and making a sign toward the sky with his forefinger said, Oh Allah, I have communicated your message.
อืมแล้วก็นิดหนึ่ง
Then after saying thrice สามครั้ง
อ่า
นะครับ Oh Allah, Be witness to it กล่าวสามครั้ง
ไอ้นี่ไอ้นี่อาจารย์ชริฟหลักฐานนี่เนี่ยชัดเข้าไป
ยังไงเอาแปลอะไรอาจารย์ตรง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราแปลนะท่านนบีได้นี่คือวรรคท้ายๆของคำคุตบะห์นะ
อืมอืม
ท่านนบีว่าโอ้ปวงชน เพิ่งทราบไว้เถอะว่า ตัวฉันเนี่ยกำลังเทศนาคือกำลังสอนศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นวันที่ท่านนบีได้สั่งห้าม ความญะฮีลียะห์ทั้งหมดที่อาหรับเคยมีมาเนี่ยฉันกำลังสอนศาสนาอยู่เนี่ยนะ
อืมอืม
แล้ว ในตัวบทหะดีษมันระบุว่าเมื่อถึงจุดนี้ท่านนบีก็หยุด แล้วก็ได้ชี้นิ้วขึ้นไปบนฟากฟ้า
อืม
ถึงแล้วก็กล่าวสามครั้งเลยนะอาจารย์ชริฟสามครั้งอาจารย์ชริฟ
อืมอืม ครับ
ท่านนบีบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ ฉันได้บอกศาสนาของพระองค์แก่ประชาชนแล้วโปรดเป็นสักขีพยานด้วยเถิด
ศาสนาของพระองค์แก่ประชาชนแล้ว
จบ
อืม
จบ
จบไม่มีเลยคอลีฟะห์อะไร
เนี่ย ไม่มีทำไมไม่มีคอลิฟะห์
ตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างนั้นเนี่ยนะ
ใช่คือเรื่องผู้หญิงเรื่องดูแลลูกเมียเรื่องอะไรต่อมีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะสั่งได้
ตำแหน่งก็สำคัญ
ตำแหน่งก็สำคัญ
สถานที่ก็สำคัญ
สำคัญที่สำคัญ
คนก็มากันครบ
คนก็มาแล้วทำไมไม่พูดเรื่องผู้นำยังไม่พอ คือพี่นกเป็นไปได้ไหมว่านบีมีเรื่องผู้ปกครองอยู่ในหัวแหละแต่นบี หลอกประทานโทษนะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์เหมือนหลอกตัวเองอะ
ทำไม
ว่าฉันได้ประกาศศาสนาของพระองค์แล้วอัลลอฮ์เป็นพยานด้วย
อืม
เราไม่เชื่อนะว่านบีจะเป็นอย่างนี้ไป
อุ๊ยเขาก็ไม่เชื่อ
เขาก็ไม่เชื่อแล้วคุณจะว่ายังไงอ่ะใช่ไหม
อืม ก็สิ่งที่จะอธิบายได้ดีก็ก็
คือ
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับคอลีฟะห์
ตกลงเนี่ยถ้าดูจากหะดีษนี้ตกลงคืออัลลอฮ์เป็นพยานต่อนบีทั้งที่นบียังไม่ประกาศการเป็นคอลิฟะห์เลย
เรื่องสำคัญจะให้อัลลอฮ์เป็นพยาน
จะเอาใช่ไหม จะเอานั่นน่ะ แล้วนบีพูดว่าอัลลอฮ์โอ้เป็นพยานได้เถิดเอาตกลงยังไงเนี่ย
ทั้งๆที่ยังไม่ประกาศเลย เรื่องสำคัญที่สุดเนี่ย
คุณหาทางออกให้ได้นะ คุณหาทางออกให้ได้ว่านบีประกาศศาสนาหมดแล้ว
อืม
อัลลอฮ์เป็นพยานด้วยเถิด
อืม
แต่ว่าในใจลึกๆยังเก็บเรื่องอาลีอยู่ และอัลลอฮ์ก็เป็นพยานทั้งอย่างนั้นเหรออัสตัฆฟิรุลลอฮ์
อืม เปล่า คำอธิบายที่ดีที่สุดคือท่านนบีไม่มีเรื่องที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับการเป็นคอลีฟะห์ของท่านอาลี
ใช่ใช่ใช่คือ ใช่ คือท่านท่านนบีคืออาจารย์ชริฟเรา
คอมมอนเซนส์ทั่วไปเลย
เรา มันมีบทเรียนหลายอย่างนะเป็นบทเรียนที่ที่ชี้วัดแก่เราว่าเวลาท่านนบีประกาศศาสนาหรือสอนศาสนาหนึ่งศาสนาใดเออหมายถึงว่าสอนคำสอนหนึ่งคำสอนใดเนี่ยนะ
อืม ท่านนบีจะต้อง
อ่าหมายถึงว่าสอนแล้ว อาจจะมีความไม่สมบูรณ์ของคำสั่งลงมา
ให้ อ่าฮะ
หมายถึงมีเหตุการณ์กระทันหันขึ้นมาเนี่ย
อ่าฮะ
อัลลอฮ์จะลงกุรอานมาเสริมทันทีเสริมทันทีเสริมทันที
อืมไม่ปล่อย
ไม่ไม่ปล่อยไม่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 ปล่อยให้เกิดความสมผมยกยกตัวอย่างมันเคยมีหะดีษหนึ่งที่ที่พูดคร่าวๆนะว่า
ไม่ปล่อยให้เกิดความไม่สมบูรณ์ อืม
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีอัลกุรอานลงมาบอกว่า
อือฮึ
บอกว่า คนที่ออกไปญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยดีกว่าคนที่นั่ง
ครับ อือฮึ
อิบนิมักตูมมันซอฮาบะห์ที่ตาบอดเนี่ย
ตาบอดอ่า
ฟังหะดีษนี้ปุ๊บ
อ่ะ
เครียดร้องเพราะตัวเองออกไปญิฮาดไม่ได้ตาบอดอัลลอฮ์ก็ต้องลงกุรอานมา
ตาบอด ใช่
บอกว่า เว้นแต่คนที่พิการคนที่ทุพพลภาพทันทีลงมาแก้ทันทีหลายต่อหลายครั้งจะเป็นลักษณะอย่างนี้
อืม อืม ครับครับ
คำถามก็คือ นี่ขนาดเรื่องเรื่องที่เล็กกว่าเรื่องญิฮาดเนี่ยเล็กเล็กเล็กกว่า
ยังยังยัง อัลลอฮ์ยังลงกุรอานเลย
ยังลง แล้ว ปัญหาคือเรื่องคอลีฟะห์เนี่ยมันยังยังไงกัน
อืมเพราะฉะนั้นคำอธิบายที่ดีที่สุดในเหตุการณ์ครั้งนี้ท่านนบีไม่มีอะไรจะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้
ที่ดีที่สุดในกันนะ ก็ท่านนบีไม่ไม่มีอะไรจะกล่าว
เพราะฉะนั้นนี่หลักฐานอีกต้นหนึ่ง
หลักฐานอีกต้นหนึ่งแล้วอาจารย์ชริฟรู้ไหม ด้วยความที่เขาเนี่ยขัดใจมากว่านบีไม่ประกาศสักทีไม่ประกาศสักทีอุลามะของเขาในโคเมนีเนี่ย
อืม
เคยพูดไว้ ในหนังสือมิสบาฮุลฮิดายะห์อิลาคิลาฟะฮ์วัลวิลายะห์ว่า
อืมอืม
คือมันเหมือนเป็นความผิดของท่านนบีนะเขาใช้คำนี้เหมือนเป็นความผิดของท่านนบีที่ไม่ยอมประกาศศาสนาให้จบจบให้เสร็จเสร็จ
ครับ อืมอืมอืม
ประชาชาติจึงแตกแยกไง
พูดอย่างนั้นเลย
พูดอย่างนั้น
ไม่ประกาศให้จบจบเสร็จเสร็จไป
ประกาศให้จบจบจบให้เสร็จไปศาสนามันถึงได้แตกถ้าประกาศจบคนก็ไม่แตกแยกกัน
ก็แสดงว่ายอมรับว่าท่านนบีไม่ได้ประกาศส่วนนี้
อ่าเห็นไหมไม่เขายอมรับตั้งแต่แรกแล้วเขาบอกว่านบีกลัว
<laughs> อา
กลัวพวกอ่บูทั้งหลาย
คือคือสร้างเนื้อเขาเรียกสร้างสร้างสมมุติฐานมาเองสร้างคำอธิบายมาเองว่ากลัว
สร้าง คือ คือสร้างสมมติฐานไม่ให้เกียรตินบีเลยพี่น้อง
อืม
ผมยืนยันนะว่านบีไม่กลัวนะแล้วผมจะเป็นปรปักษ์กับคนที่บอกว่านบีเรากลัว
หลักฐานยังมีอีกเยอะนะในเรื่องนี้
หลักฐานยังมีเยอะเนี่ยเนี่ยแค่แค่ ให้เรื่องนี้เรื่องเดียวทีนี้อาจารย์ชริฟมันเป็นอย่างนี้ต่อ
ครับ เราเราเหลือเวลาอีกสี่นาทีอาจารย์อาจารย์อ่ะผมให้อาจารย์อีกสองนาทีเดี๋ยวผมสรุปสองนาทีคนละสองนาที
เอ่อ เดี๋ยวนะเราเหลือเวลากันอีกสี่นาทีใช่ไหม
สี่อ่ะผมให้อาจารย์สอง
ทีนี้ มันมีประเด็นอย่างนี้ต่ออาจารย์ชริฟ
ครับแต่ยังไม่จบนะท่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
คือ อย่างอย่างที่ผมบอกไงว่า
เรื่องนี้ยังไม่จบ
สถานการณ์เขาเรียกว่าสถานการณ์เวทล้อมเนี่ย
อืม
มันไม่เอื้อแล้วว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเป็น
จะเกี่ยวกับ
จะเกี่ยวกับที่กอดิรคุมทีนี้ในโอกาสหน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันในจุดที่ว่า
อ่า
และไอ้ไอ้กอดิรคุมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆนบี ถึงประกาศนบีถึงประกาศ เข้าใจไหมนบีถึงประกาศมันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไร
มันกุนตุเมาลาฮูฟาลียุนเมาลาฮู
เออเนี่ยนะใช่ที่นบีประกาศมันมีความเป็นมาอะไร
อืมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆท่านนบียกมืออาลีแล้วก็
อ่าแล้วก็
มันกุนตุเมาลาฮู
อ่านั่นน่ะสิ
ใครก็แล้วแต่ที่อาลีเป็น เมาลา
เมาลาของเขา
อยู่ดีๆไม่ใช่อย่างนั้น
อยู่ดีไม่ใช่อย่างนั้นซึ่งเดี๋ยวเราคุยกันในโอกาสหน้าดีกว่าอาจารย์สริฟผมมาให้อาจารย์สริฟสรุป
อินชาอัลลอฮ์นะครับตรงนี้ ก็ท่านอาจารย์อามีนนะครับกับผมเนี่ยก็ได้วิเคราะห์กันแต่คนหลักก็คือท่านอาจารย์อามีนนี่แหละผมก็จะเป็นคนเสริมคนจี้คนสรุปประเด็นให้เข้าใจง่ายๆนะครับแต่แต่ขอบอกท่านพี่พี่น้องผู้รับชมรายการนะครับว่าครั้งก่อนๆนะครับเราเราแนะนำให้ท่านไปติดตาม รับชมก่อนนะครับสำหรับผู้ที่รับชมเป็นครั้งแรกเพื่อ ท่านพี่น้องจะได้เข้าใจเรื่องราวความเป็นมาเป็นอย่างไรอยู่ดีๆเราสองคนเนี่ยท่านมาดูครั้งแรกก็จะอาจจะงงได้เฮ้ยอาจารย์สองท่านนี้มาคุยอะไรนี่งงจับประเด็นจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยก็เพราะเราคุยไปเนี่ยเราคุยเป็น มากกว่าเกือบสิบสิบกว่าตอนแล้วนะกว่าจะมาถึงตอนนี้และอินชาอัลลอฮ์จะมีต่อๆไปอีกเพราะว่าเรื่องราวยังไม่จบมีอีกหลายประเด็น
อืม อืม
นะครับ และอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะถามอาจารย์อามีนนะว่า
ครับ
สิ่งที่เป็นสมองเป็นจิตใจของคนกลุ่มเนี่ยซึ่งถ้าสมองไม่ทำงานใจหยุดเต้นปอดไม่ทำงานแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ตายคนเราตายแน่นอน
ครับ
เขามีอะไรเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแก่นหลักของความเชื่อเขาเป็นสมองของความเชื่อเขาเป็นหัวใจหลักถ้าหัวใจถูกทำลายไปแล้ว รายละเอียดไม่ต้องไปพูดแล้วจบกันเดี๋ยวอาจารย์ต้องตอบคำถามให้ผม
ครับ
นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ ผมและรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างต้องขอจากลาท่านพี่น้องผู้รับชมรายการไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันในครั้งถัดไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
غلطیده غلطیده در خاک خون شهیدان گلگون شد افغانستان. الله اکبر، الله اکبر.